สวัสดีครับ มาพบกับอนุสรณ์กายภาพบำบัดนะครับ วันนี้นะครับเอ่อเราก็จะมาพูดกันเรื่องเกี่ยวกับอาการปวดไหล่เจ็บไหล่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนไหนนะครับที่มีอาการปวดไหล่เจ็บไหล่หรือว่ายกแขนได้ไม่สุดนะครับ สามารถที่จะดูคลิปตรงนี้แล้วก็ดูแลตัวเองเบื้องต้นได้ก่อนที่จะมาพบนักกายภาพบำบัดนะครับ ก็อาการปวดไหล่หรือว่าอาการไหล่ติดเนี่ยนะครับ มันก็จะมีพัฒนาการของเขาอะนะครับ จาก ครั้งแรกเลยคือของคนไข้นะครับ เดี๋ยวยกเคสขึ้นมานิดนึง คือคนไข้อะเขาก็จะมีอาการปวดโดยที่ไม่ทราบสาเหตุมาก่อนนะครับว่าเขาปวดจากอะไรปวดตอนไหน บางคนแทบไม่ทราบเลยว่าเขาปวดมาจากไหน เพราะว่าอาการเนี่ยมันจะเป็นแบบเรื้อรังมาเรื่อยๆ แล้วก็จะทยอยทยอยมีอาการปวด จนมารู้อีกทีนึงว่าตัวเองมีอาการไหล่ติด หรือว่ามีอาการของข้อไหล่ เยื่อหุ้มข้อไหล่อักเสบเนี่ยก็คือยกไม่ได้แล้ว พอยกไม่ได้แล้วจะทำอย่างไร มันถึงจะดีขึ้นหรือถึงจะหายนะครับ อ่ะ เราแบ่งเป็นสองประเด็น คือเราถ้าเราทำเองที่บ้านเนี่ย เราก็ต้องมีเรื่องของการลดปวด อันดับแรกเราต้องลดปวดก่อน อันดับที่สอง เราก็จะลดการอักเสบ มันจะรวมไปกับอาการลดปวดนะครับ ทำยังไงได้บ้างในการลดปวดลดอักเสบ ถ้าอยู่ที่บ้านนะครับ ถ้าเราเอามือจับเนี่ย หรือว่าคลำไปบริเวณหัวไหล่ของเรา หรือว่ากล้ามเนื้อต่างๆของเราอ่ะที่เราไปมีอาการบาดเจ็บมาครับ ถ้าเกิดเราคลำดูแล้วมันมีอาการบวม มีอาการแดง มีอาการร้อน อาการเหล่านี้ครับ มันจะบ่งบอกเราอย่างหนึ่งคือมันมีการอักเสบเกิดขึ้น ซึ่งกระบวนการอักเสบเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ตรงเนี้ยมีอาการปวดขึ้นมานะครับพอมันมีอาการปวดแล้วเราจะทำยังไง เราก็ใช้แผ่นเย็น ถ้าเกิดเราเพิ่งเป็นหรือว่ามีอาการบวมแดงร้อนให้เราใช้ความเย็นนะครับ ประคบเข้าไป วิธีใช้ก็คือเราก็เอาแผ่นเจลอะครับมาพันผ้า แล้วก็เอามาประคบ วางไว้บริเวณที่หัวไหล่ แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆ ขยับไปเรื่อยๆ ขยับไปเรื่อยๆ เป็นระยะเวลาประมาณ ห้า นาที แล้วเราก็เอาแผ่นเย็นนั้นนะที่มันคลายความเย็นแล้วไปเข้าแช่ แล้วก็เอาแผ่นใหม่ขึ้นมาแล้วมาประคบใหม่ ความเย็นเนี่ยจะช่วยทำให้เราอะลดปวด เนื่องจากความเย็นมันจะช่วยไปยับยั้ง เส้นประสาทที่ส่งกระแสประสาทขึ้นไปที่สมองที่ทำให้เรามีอาการปวดได้ แล้วก็ทำให้ ความร้อนบริเวณเนี้ยหยุดเลือดที่จะมาที่หัวไหล่ของเรา ทำให้มันไม่มีกระบวนการอักเสบเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้คือสำคัญ อย่างบางคนน่ะเขาไม่ทราบ ชนปุ๊บเขาประคบความร้อนเลย พอประคบปุ๊บสักพักหนึ่งบวมฉึ่งขึ้นมาอีกวันหนึ่งเขียวอีกวันหนึ่งม่วง อันนั้นนะคือเขาใช้ความร้อนเย็นผิด อ่า อ่า ไม่ ไม่เชิงว่าผิดนะครับ คือใช้ในลักษณะที่แบบว่าไม่ถูก ช่วงเวลาครับ คือช่วงของความเย็นเนี่ย มันก็จะเป็นช่วงของลักษณะของการที่มันเริ่มอักเสบ การที่เพิ่งจะเป็นใหม่ การที่ป้องกันการอักเสบอย่างเงี้ยครับ เราจะใช้ความเย็นเพื่อจะบรรเทาได้ นะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือพอเราลดอาการอักเสบลดปวดได้แล้ว เราก็จะเริ่มเพิ่มช่วงการเคลื่อนไหว ซึ่งหัวไหล่ของเราเนี่ยครับปกติแล้วอ่ะเดี๋ยวเราลองเช็คกันได้เลยนะครับว่าเราจะมีอาการไหล่ติดหรือเปล่าเนาะอ่ะเริ่มต้นเดี๋ยวผมขอถอยเก้าอี้นิดนึงนะครับ เราก็ต้องดูนะครับว่าอ่ะหนึ่งเรายกไปด้านหน้าได้ไหม ถึงหูไหมครับอ่ะถ้ายกถึงหูโอเคด้านหน้าเราไม่ติด ด้านหน้าจะมีกล้ามเนื้อมัดอะไรบ้าง ก็จะเป็นพวกกล้ามเนื้อ anterior shoulder ก็คือกล้ามเนื้อของหัวไหล่ด้านหน้าทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นพวก bicep อ่าเป็นพวก pectoralis major เป็นพวก upper trapezius เราจะยกแบบไหนขึ้นอยู่กับกล้ามเนื้อเราเราเวลาเรายกเนี่ยโอเคถ้าปุ๊บแล้วเรามีอาการปวดเนี่ยเราจะต้องจับตำแหน่งให้ได้ก่อนที่จะมาพบกายภาพบำบัดนะครับ ก็คือเราจะต้องรู้ว่า หนึ่ง เราปวดตรงไหน แล้วก็หาจุดตำแหน่งที่เราปวดโดยที่ไม่ต้องกดก็ได้ครับ เป็นการ active movement ก็คือการยก หัวไหล่เนี่ยขึ้น เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเอ้ยมันปวดบริเวณตรงข้อนะ มันปวดตรงบริเวณกล้ามเนื้อมัดนี้นะ หรือมันปวดบริเวณข้อตรงไหปลาร้านะ เอ๊ะ หรือมันปวดแค่บ่านะ หรือเราเป็นปวดแค่บริเวณต้นต้นแขนด้านข้างตรงนี้ หรือด้านหลังเงี้ยครับ คือเราต้องสำรวจตัวเองให้ได้ อ่าโอเค อันนี้คือท่าที่หนึ่งนะครับที่เราไป ใครที่ยังผ่านอยู่ไม่มีอาการปวดท่านี้ แต่มีอาการปวดท่าอื่น ท่าต่างๆ มันจะบ่งบอกนะครับว่าตำแหน่งพยาธิสภาพของโรคก็คือตำแหน่งของกล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นหรือข้อต่อมัดไหนเนี่ยครับที่มันมีปัญหานะครับ ต่อไปเราก็จะเริ่มกางแขน กางแขนนะครับ กางตรงๆ เสร็จแล้วเราพลิกมือนะครับ หงายขึ้น แล้วก็กางขึ้นไปแนบหูสองข้างนะครับ ถ้าสมมติว่าเราทำได้อย่างนี้สองข้างแสดงว่าโอเค ด้านข้างของเรานะครับ พวก supraspinatus กล้ามเนื้อที่มันลอดบริเวณของของช่องอของหัวไหล่ acromion process ตรงนี้ของของเราโอเคปกติดี แต่ถ้าเกิดคนไหนที่มีอาการปวดนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ checklist เอาไว้ว่าเราปวดท่าไหนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาคอมเมนต์ใต้ตรงนี้แล้วก็ถามเป็นรายบุคคลได้เลย เดี๋ยวผมจะทำคลิปแล้วก็ตอบทุกคนนะครับ ท่าที่สาม ก็จะเป็นท่าที่ไปด้านหลัง ด้านหลังเราจะได้ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังเราจะได้ประมาณนี้ โอเค ถ้าได้ประมาณนี้ได้ก็โอเค เสร็จแล้วเราเอามือไพล่หลังดูนะครับว่าสองข้างเราเนี่ยได้เสมอกันเท่ากันไหมนะอ่ะลองดู เนาะ ถ้าเราทำได้แบบนี้ปุ๊บไม่มีอาการปวดแต่มีอาการตึงหรือขัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็โอเคยังไม่เป็นไร ก็อาจจะมีการตึงของกล้ามเนื้อบริเวณรอบๆหัวไหล่รอบๆสะบักนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้อง ทำการบริหารต่อไป แต่เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียด detail อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มีอาการหัวไหล่เจ็บ ด้านหน้า ด้านข้างกางไม่ได้ไขว้หลังไม่ได้ เอามือมาแตะด้านข้างฝั่งนี้ไม่ได้ จะรู้สึกเจ็บด้านนี้ เจ็บจนถึงบริเวณข้อศอกอย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยถือว่าเราอ่ะมีปัญหาเรื่องหัวข้อไหล่ อักเสบ หรือเยื่อหุ้มไหล่อักเสบ หรือกล้ามเนื้ออักเสบนะครับ ขึ้นอยู่กับบุคคล ว่าคนนั้นไปทำอะไรมา การที่เราจะรู้อะครับว่า เราเป็นอะไรก็ นักกายภาพบำบัดนะครับ เราก็จะต้องมาสอบถามก่อนว่าอ่าโอเค คุณเคยมีอุบัติเหตุมาก่อนไหมถ้าเกิดคุณเคยมีอุบัติเหตุเนี่ยคุณต้องนึกให้ออกคุณเคยตกบันไดชนรถมอเตอร์ไซค์ล้ม อุบัติเหตุทางรถยนต์ไหลกระแทก ถ้าเกิดเรามีอุบัติเหตุพวกนี้โอเคมันก็อาจจะเป็นต้นเหตุของปัญหาที่เราเกิดขึ้นตรงนี้อ่ะโอเคถ้าเราทราบพอทราบต้นเหตุหรือไม่ทราบก็ตามอะครับเราก็จะต้องมาดูอีกทีว่าอ่าถ้าเกิดว่าเราเจ็บแบบนี้แล้วเราจะทำยังไงได้บ้าง เราก็จะมีพวก special test ต่างๆนะครับของกายภาพบำบัดที่จะดูว่าเออเอ็นกล้ามเนื้อมัดนี้มีปัญหาไหมเอ็นขาดไหมเกรดไหน ถ้ามีฉีกขาดนี่มีเกรดไหน ขาดหมดไหมถ้าขาดหมดนี่จะยกไม่ได้อยู่แล้ว ยกไม่ได้ในที่นี้หมายความว่าทั้งมีคนยกให้ แล้วก็ทั้งยกเองเนี่ย คนยกให้ยกได้ แต่พอยกเองยกไม่ได้ อย่างเงี้ยคือมันอาจจะเกิดจากเส้นเอ็นมันขาดแบบ complete อาจจะต้องมีการ consult คุณหมอ พบคุณหมอเพื่อวินิจฉัยทำ เอ็ม อาร์ ไอ ทำ เอ็กซเรย์ แต่ เอ็กซเรย์ส่วนมากจะไม่ได้เห็นของเอ็นกล้ามเนื้อนะครับ เราก็จะต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า หัวไหล่เอ็นหัวไหล่ของเราเนี่ยมีอาการฉีกขาดไปอยู่ในระดับไหนนะครับ อพอเสร็จแล้ว เราก็จะมาเริ่มถ้าสมมติว่าเราไปทำกระบวนการตรงนั้นเสร็จหมดแล้วตรวจเจอปุ๊บเราเป็นตรงนี้มีอาการอักเสบปุ๊บ เราก็ทำยังไง หนึ่ง ประคบเย็นก่อน สอง พัก ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบต้องใช้แขนเยอะๆ เช่น พ่อค้าแม่ค้าที่ต้องแขวนของนะครับ หรือว่าคนที่ต้องสับ หมู คนที่ต้องหั่นทำกับข้าวกวาดบ้านถูบ้านต้องเช็ดตู้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะต้องแบบลดลดปริมาณลดจำนวนการใช้ของแขนลง เพื่อที่จะให้อาการตรงนี้หายได้ดีขึ้น โดยปกติแล้วอะครับ ถ้าเกิดว่าเราเจ็บตั้งแต่แรกเลยนะครับ แล้วเราอะมีอาการรักษาตั้งแต่แรกอะภายในสามเดือนนะครับอาการตรงนี้น่าจะต้องดีขึ้น ถ้าไม่ดีขึ้นแสดงว่า เอ้ย เราอาจจะรักษา ตรงบริเวณหัวไหล่ตรงนี้ไม่เพียงพอ เราก็ต้องจำเป็นต้องมาทำกายภาพบำบัดกับนักกายภาพบำบัด ซึ่งถ้าทำกายภาพบำบัดกับนักกายภาพบำบัดเนี่ย เราก็จะต้องมีทำตัวอัลตราซาวด์ ทำเครื่องมือต่างๆ มีการขยับข้อต่อ มีการนวดกดจุดบริเวณที่คนไข้มีปัญหากล้ามเนื้อตึงนะครับ เขาเรียก defixion massage นะครับ เพื่อที่จะให้มีการไหลเวียนเลือดบริเวณนี้ ซึ่งถ้าคนที่ไหล่ติดจริงๆอะครับ กล้ามเนื้อตรงบริเวณหัวไหล่ตรงเนี้ยมันก็จะค่อยๆลีบลง แล้วก็จะมีกล้ามเนื้อตรงบริเวณอื่นนะครับ มายึดรั้งไว้เพื่อที่จะไม่ให้หัวไหล่มันขยับ อันนั้นนะแสดงว่าเราอะมีปัญหาที่บริเวณของตัวเอ็นกล้ามเนื้อเหลือ หรือเยื่อหุ้มข้อหัวไหล่นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูว่า เอ่อพอเราเป็นแบบนี้ทำจะทำท่าไหนบริหารท่าไหนได้บ้างเพื่อที่จะให้อาการตรงนี้มันทุเลาลง ผมจะแนะนำอย่างนี้นะครับ ในช่วงแรกที่เรามีอาการปวดเราประคบเย็นไปเลย ถ้าเกิดคนไข้มีหาหาคุณหาคุณหมอคุณหมอให้ทานยาอย่างเงี้ยพอคุณหมอให้ทานยาคนไข้จะรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้นแล้วคนไข้ก็จะเผลอไปทำกิจกรรมที่มันส่งผลทำให้หัวไหล่เนี่ยมันมีอาการติดหรืออักเสบขึ้นมาคนไข้ก็จะไม่รู้พอยาคลายฤทธิ์หรือว่ายาหมดฤทธิ์เนี่ยอาการอักเสบตรงบริเวณนี้มันยังอยู่แต่แค่ว่าความรู้สึกของเราเนี่ยมันน้อย เราไปทำนู่นทำนี่พอเสร็จปุ๊บอุ๊ยเป็นมากขึ้นต่อไปเราทานยาเราจะไม่ได้รู้สึกแล้วว่าอุ๊ยทานยาแล้วหายนะอาการมันดีขึ้นเลยนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยครับอันนี้จำเป็นต้องมาทำกายภาพบำบัดเลยนะครับบริหารด้วยตัวเองเนี่ยอาจจะ อาจจะยากนิดนึงในช่วงแรกนะครับเพราะว่าเราทางกายภาพบำบัดเราเนี่ยจะมีเครื่องมือที่ลดปวดลดอาการอักเสบตรงนี้โดยตรงเช่นอัลตราซาวด์เลเซอร์นะครับ แล้วก็การจัดดัดดึงของเราเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อได้คลายกล้ามเนื้อที่ตึงได้คลายกล้ามเนื้อที่บาดเจ็บได้รักษานะครับ อันนี้ผมฝากเอาไว้เลยนะครับสำหรับคนที่มีอาการไหล่ติดนะครับ